สวัสดีค่ะ พบกับ ช่องพลาย ทองคูณนะคะ วันนี้เอาแม่ดอกรักเดินออกมาเล่นข้างนอกนะคะนี่ แม่ดอกรัก ออกกำลังกายนะคะ แต่เช้าเลยนะ เอามาเล่นที่หน้าบ้านนะคะ นะลูกมา มา มา อันนี้เลย มา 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 ไปใส่นั่น มา เดินออกกำลังกาย ออกยืดเส้นยืดสายนะคะ แม่ดอกรักก็อ่า ถ่ายเหลวนะคะ รอบที่สองแล้วนะคะ เดือนต่อเดือนเลยนะคะนี่ อันนี้ก็ เดือนนี้ก็มาถ่ายเหลวอีกครั้งนะคะนี่ เป็นเยอะเลยนะคะ ช้างนะคะ เป็นเยอะเลยหรือว่า เป็นฤดูฝนก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าช้างหมู่บ้านเราเป็นเยอะนะคะ เป็นเกือบทุกหลังนะคะนี่ ปล่อยแม่ดอกรักเดินเลยนะคะนี่ เดินไปเรื่อยๆนะคะ เอาไปเดินออกกำลังกายแล้วก็เอามาน้องมาผูกไว้ข้อก่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้น้องวัดมามาเยี่ยมคุณยายทวดนะคะ ก็เลยไม่กล้าเอาแม่ดอกรักเข้าไปหานะคะเพราะว่าแม่ดอกรักไม่สบายนะคะ แม่ดอกรักเห็นน้องวัดก็ดิ้นใส่เลยนะคะ ดิ้นใส่น้องวัดเลยคงจะคิดถึงน้องวัดมากเลยนะคะเพราะว่าห่างกันนานเลยนะคะ ยังไม่ได้พบกันนะคะ แต่เราไม่กล้าเอาแม่ดอกรักเข้าไปใกล้นะคะ เพราะว่า แม่ดอกรัก วันนี้ท้องเสียนะคะ เดี๋ยวไปดูน้องวัดกันนะคะเขามาเยี่ยมคุณยายทวดแล้วนะคะ โอ้วันนี้มีหลานชายนะคะมาหาคุณยายมาเป็นกำลังใจให้คุณยายทวดนะคะ นู่นนะคะน้องวัดนะคะนู่น คุณยายคิดถึงหลานนะคะก็เลยเอาน้องวัดลงมานะคะมาเยี่ยมคุณยายทวด เข้ามาเป็นกำลังใจให้คุณยายนะคะนี่ คุณยายก็ วันนี้กินอะไรบ้างคุณยายวันนี้
เออวันนี้กินแต่กล้วยกิน ผสมกับข้าวกับ ลำไม่ไม่กินวันนี้
อืม วันนี้เอากล้วยผสมกับข้าวนะคะให้คุณยาย ยายก็กินบ้างไม่กินบ้างนะคะ คุณยายเห็นหลานก็ดีใจหน้าตาสดชื่นเลยนะคะนี่ เขาทั้งคิดถึงคุณยายแล้วก็เขาคิดถึงคุณแม่นะ นู่นเขาไปหาคุณแม่นะคะ วันนี้ก็มาดูอาการคุณยายทวดทองคำของเรานะคะ คุณยาย วันนี้ก็ได้เอาคุณยายออกมานะคะ ที่กลางแจ้งนะคะมา ผิงแดดนะคะ ดูน้ำตาคุณยายก็ไหลนะคะเห็นหลานชายมานะคะ ไหลเลย คงจะคิดถึงนะคะ คิดถึงหลานมากเลยนะคะนี่ ดูนะคะน้ำตาคุณยายไหลนะคะ คุณยายก็ ผอมลงเยอะนะคะกินไม่ค่อยได้เลยนะคะกินบ้างไม่กินบ้างนะคะ
กินหัวอาหารคุณยาย คุณทวด ยายว่ากินหัวอาหารของคุณ
กินอย่างละนิดนะคะ ก็วันนี้ก็ขอแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เข้ามาเป็นกำลังใจให้คุณยายของเรานะคะ ให้คุณ ให้คุณยายของเรานะคะ ได้ อยู่ กับเราไปนานๆนะคะ แต่คุณยายจะ ยื้อชีวิตหรือจะอยู่กับเราได้นานเท่าไหร่ก็ยังไม่รู้นะคะ เพราะว่าคุณยายอาแก่ก็อายุเยอะแล้วนะคะ อายุเยอะแล้วช่วงนี้แกก็อาหารก็กิน กินไม่เยอะนะคะ กินเป็นบางครั้งนะคะ หญ้าก็ไม่กินเลยนะคะ กินแต่กล้วย กับข้าวสุกของเรานะคะนี่ เป็นบาง ก็ คุณยายไม่ได้นอนนะคะ มาได้เกือบสองเดือนแล้วมั้งแม่นคุณยาย เกือบสองเดือนแล้วเนาะที่ยืนพิงเสานะคะ ยืนพิงเสานอนนะคะ จะเข้าสองเดือนแล้วไม่กล้าทิ้งตัวลงนอนนะคะ เพราะว่ายายคงจะรู้นะคะ ว่าถ้านอนไปแล้วคงจะกลัวว่าลุกไม่ขึ้นนะคะเนี่ย เวลาแกง่วงแกก็ ไปยืนพิงเสานะคะ ยืนหลับ
แต่ขวาลงมาเนี่ยนี้เด็ก เดี๋ยวกว่า บึ้งหางมันบน
ดูน้องวัดเขา
ใช่อาทิตย์เลือดเลือดละนะ
มาหาคุณยาย
ให้กินด้วยนะ
โอ้ยดูคุณยายก็กอดเอาหลานนะคะ ไม่ใช่หลานนะคะเหลนด้วยนี่เหลน
ลุ้น
<laughs>
เป็นลุ้นของคุณทวด
อ้าวอย่าไปทำคุณยายแรงสิลูก
ส่งมาซื้อจิตนึงอาอาทวดนาละ โอ้คุณยายให้เมื่อยด้วย
คุณยายก็ไม่มีกำลัง เขาคงจะคิดถึงคุณยายแล้วมั้ง เข้าไปถูเข้าไป แต่ว่าแรงของเขาเนอกกับแรงคุณยาย
บ้านคุณเอาไปทูแม่มันอาทวดกำนันและญาติอาทวดลม
เอาน้องวัดไปหาคุณแม่ก่อนนะคะ เพราะว่า น้องวัดเล่นกับคุณยายแรงมากเลย
ตัว
คุณยายก็ไม่มีแรง
ยายลม
ยืนยังไม่ค่อยเอาตัวอยู่เลยนะคะเนี่ย ก็เลยเอาน้องวัดไปหาแม่นู่นไปแล้ว เวลาคุณยายยืนก็จะพิงเสานะคะ ตลอดเลยนะคะ ช่วงนี้ เวลาเดินก้าวขาก็ก้าวช้าแล้วก็ขาหลังก็จะอ่อนลงนะคะ เวลาแกยืนนะคะ แกจะพยายามนะคะ เดินช้าๆแล้วก็ เอาตัวเองเวลาเหนื่อยๆมากนะคะ ก็เอาไปพิงที่ต้นเสานะคะ ได้กำลังนะคะ ได้มีกำลัง แกจะพิงเสาตลอดเลยนะคะเนี่ย เพราะว่าคงจะเหนื่อยนะคะคงจะเหนื่อย ดู เพราะว่าอาหารก็กินได้ไม่เยอะนะคะกินได้ทีละน้อยๆนะคะ กินกล้วยแล้วก็บางวันก็กินกล้วยผสมกับข้าวสวยหรือข้าวสุกของเรานะคะเนี่ย บางครั้งก็กินกล้วยกับลำนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้แม่สิบสี่ทุกท่านนะคะเข้ามาเป็นกำลังใจให้คุณยายทวดทองคำของเราแล้วหรือว่าช่องพลาย ทองคูณนะคะแม่ดอกรักของเราด้วยนะคะสวัสดีค่ะ